มาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาเดินกันต่อค่ะ
I think it might be a bit wet. Let's have a look under it, shall we?
ร่มรื่นมากเลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าร่มไม้ตลอดทางนะคะ Be careful ละมูดิ ร่มรื่นไหมล่ะคะเพื่อนๆจ๋าทางอาจจะขรุขระสักหน่อยนะคะ ก็จะสั่นๆไป ทั้งมีทั้งโคลนมีทั้ง เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้ค่ะ This water not very nice and clear นะเนี่ย Oh, you see those uh, swan, they got three kids, see baby.
Mm-hmm.
What do you call baby swan?
Cygnet.
Cygnet, more like a morning sickness. ไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เดินกันต่อนะคะ ได้ยินเพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำด้านล่างนะคะ มาค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเดินกันต่อเลยนะคะ อยากถ่ายให้เห็นตรงสระตรงนี้ค่ะ กว้างมากแต่มันเป็นเหมือนกับเป็นแหนนะคะ เห็นไหมเป็นแหน แต่พวกน้องเป็ดอะไรเขาจะอยู่อีกด้านนู้นไกลๆนู่นค่ะ เดี๋ยวเราวนไปกันนะคะ มาเดินต่อเลยค่ะ อืมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู You be careful ละมุติ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็นไกลๆนู่นไหมคะ เห็นห่านไหมคะ เห็นสวอนไหมคะ ที่นี่เขาเรียกสวอนนะคะ สองตัวค่ะ มีลูก มีลูกสี่ตัวค่ะ แล้วก็ four เหรอเนาะ three แล้วก็ four เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นขาวๆไกลๆนู่นนะคะ โอเคค่ะ มาเดินกันต่อนะคะ I think that mud uh because of rain last night นั่นเนี่ย
Mm.
That's why muddy, very muddy. ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราให้ดูสระกันอีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ กว้างเลยค่ะ นั่นค่ะ กว้างๆนั่นค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
Yeah.
มาเดินกันต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า If we go round here about what two mile two kilo แล้ว
Maybe.
Yeah, that is good for us แล้ว มาเดินกันเลยค่ะ ประมาณ เห็นก็บอกว่าเราเดินรอบนี้ก็ประมาณสักสองกิโลค่ะ วันละสองกิโลก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ ได้ออกกำลังกายค่ะ อืม เสียงน้ำตก ร่มรื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เขาทำให้เราเดินรอบเลยนะคะ รอบสระใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย You think in here not got much bird like in in the New Maledom หรอ Hmm?
Ain't not very noisy, is it?
Mm, not very noisy like in New Maledom. New Maledom is got lots of birds. ที่นี่ไม่ค่อยมีนกนะคะเพื่อนๆ ก็มีแหละ แต่ไม่เยอะเท่ากับที่เจ๊ไก่เคยไปมานะคะ New Maledom เยอะมาก And Lao He don't it?
Mm-hmm.
A bit a bit very
Too noisy.
too noisy. มีประประปลายๆค่ะ แต่ที่อังกฤษก็ดีอย่างนะคะ เขามีสวนสาธารณะ เอาไว้ให้ผู้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายก็แล้วแต่ค่ะ จะมาใช้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ใครก็สามารถมาใช้ได้ค่ะ If if too much water, if too much rain, it's not good look, to come in this way. You know, I come before, I came here before with other time with some a bit dumb and and very mucky.
Mm.
ถ้าฝนตกเยอะๆนะคะ เป็นพื้นถนนเขาจะไม่ได้ว่าเป็นปูนนะคะ เป็นดินเลยค่ะ ดินลูกรังบ้านเรานี่แหละค่ะ ดิน ถ้าฝนตกมากๆนี่ก็เดินลุยโคลนกันเลยละค่ะ เพื่อนๆจ๋าเดินอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะถนนมันมันไม่เสมอค่ะ แต่วิววิวสุดยอดค่ะ วิวทิวทัศน์ สุดยอดนะคะ เราจะไปถึงน้องเป็ดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงก๊อบแอปอ๊อบแอปแล้วค่ะ แถวนี้ต้นกระเทียมป่าก็เยอะนะคะ ไม่เคยเก็บค่ะ แต่เคยเห็นนะคะ เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถึงน้องเป็ดที่น้องเป็ดอยู่กันเยอะๆแล้วด้านนี้ The way all look in this end, the water clear up. That end is water not clear.
Because it's going.
เห็นไหมคะเพื่อนๆ น้องเป็ดค่ะ น้องเป็ด น้องนกน้ำ เราถ่ายให้ดูทั่วๆนะคะ สงสัยเขาอิ่มแล้วค่ะ เขายืนแต่งตัวกันค่ะ เห็นไหมคะ มองมุมกว้างนะคะ นู่นค่ะ นกนางนวลบินซะสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ